สาวขอบปุ่น
ไหน
นัดนัดใส่เสือกัน
ไหน ไหนเงินญี่ปุ่นเอามาฝากพี่ปออ่ะ
ไม่มีค่ะ
จังสั้นแล้วจักเยนกับบ่มีเตะ
โอ้
อุ้งเองอุ้งอิงอุ้งอิงพี่เปาพาพาพี่มาสมัครใหม่
ใช่พี่ปอใช่โอ้ยพี่ปอ
นี่ไง พี่เปาพาพาน้องมาสมัครเป็นพระเอก
ใช่พ่อปอ
โอ้ยพอปอใส่ดอก พาน้องพาพี่ปามมาสมัครใหม่วันนี้
เป็นสิ่งที่
ดิวตอนตีสองพยาการดิวงานตอนตีสอง
มาแต่ไหน
น้องเป็นพยาบาล
วันนี้พี่เปาติดต่อมาเมื่อคืนนี้
นี่เตือนตอนตีสอง
ปอหรือเปล่า
อันนี้เปาค่ะ
ผู้ใดชื่อปอ
เอาคู่ปอดิ
เอาบ่
อันนั้นซื้อปาล์ม
คนอุบลบ้านเดียวกันก็ไม่
หยุด
สะพอหน้าตาดี เอา
ไหนของฝากจากญี่ปุ่นอยู่ไหน
ไม่มี
เอานี่แต่ว่าขอสั่ง
ไว้ไม่ได้
ที่ลาช่วยจู้ใส่จู้ละ
พระเอกเมื่อกี้ใส่จุ๊บอ่ะ
ไม่ไหม้เลยนะนี่สดๆใหม่ๆ
วาวุ่นเลยทีเดียวเชียว
แล้วสิเมื่อกี้ใส่จุ
เอาไปเขาซ้อมเราดิฉากหนึ่งฉากสองเพื่อไปซ้อมน้ำเขาทั้งงาน
อุ้ยเพื่อพ่อไปค่ะ
พาพาเด็กมาออดิชั่นอยู่ค่ะ
จะไปพร้อมกัน
อุ้งอิงอย่าว่ากินซอยจูเถอะ
กินมันบ่ลูก
เหนือไม่ไม่ยังไม่
เพลงสวัสดีครับ
ปาดมากขาเดียวอีกสามขายืนกินหยาอยู่หันสดๆเลย
พระเอกมานั่ง
เออเดี๋ยวเนื้อสดอยู่เนี่ยมัน
ยังนี่
โอ้ยอิงเพียงพี่ปอยไม่กล้ากินเลยนะดิบ
อันนี้ยังนี่
โอ้ย
เดี๋ยว
จับมาเลย
ย่างไม่
เออจะหังใหม่
อ่านเมื่อกี้แหละอยากก็ม้ากระทืบลงคนนะ
มากระทืบโลง
เห็นไหมม้ากระทืบลงคนเลย
โอ้ย
ผ่าน
ปลาคือกล้ากินอ่ะอุ้งอิงคือกล้ากินเวลาแมงวันนะลูก
ได้บ่ได้บ่
จุแมงวันไปน้ำรดเปียงกัน
มามันจะจับให้พี่รีวิวมาได้ป่ะเออ
จุแมงวันน้ำรดอ่ะนะ
อืมเฮ้ย
สดอีหลีเลยน้ำจิ้มเป็นยังไงพ่อเอก
สดมาจาก
ผมพอดีเลย
เอาแล้วของเราว่าสิมาลอง
ดีใจครับได้เลย
เอากินก้อนจะจังไปน้ำกัน
ซูสีกันแล้ว
สดอีหลี
อุ้งอิงขอบอุ้งอิงพอโจเปลี่ยนบทแล้ว
สองโล
ให้อุ้งอิงเป็นแก้วหน้ามา
นี่
อันนี้จัดไปแล้วโลนึง
ใช่แม่นหลายใจเนาะบทเหลือผู้ใดก็บ่เหลือ
เดี๋ยวตอนเย็นมาอีก 2กิโลครับ
พี่ตัว
อู้สุดยอดสุดยอด
สดไหมพ่อเอกลำชีลำชี
ซิมบ่ฮู้เลยว่าสดแซ่บเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแรกพ่อเอกเนื้อละมุนกว่านี้
อยาก
ผมชิมแล้วมื้อแรก
มาเลี้ยงบ้านน้อง
เคยเป็นหมอลำอยู่แล้ว
น้องเคยอยู่หมอลำสารคามปีหนึ่งแล้วนางก็เลยออกไปทำงานเป็นเป็นพยาบาล
ผู้ใดน้ำจิ้มผมนี่แหละครับแซ่บ
เป็นน้องครับเนี่ยนะครับ
พอดีเลย
เดี๋ยว
คุณจักบอดิวงานเมื่อใดดิวงานเมื่อเปิดวงลำเพลินโชว์
บ่
แม่นก็แล้วก็เลยเก็บไปคิดมันเมื่อวานนี่ก็คิดได้ว่าก็เลยโทรมาหาพี่ก็เลยคุยกับพี่โจ
อันนี้เขาเอิ้นเสือบ่เสือมะพร้าวอันนี้บ่มีเสือ
ลมถอยลอยแดดอ่อนๆก่อนตะวันตกดิน เราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคน แต่วันนี้รัก
พี่น้องมาได้อย่างมาครับอยู่สนามกีฬากลางบ้านเพ
เสียงดีป่ะอุ้งอิงได้ป่ะ
อำเภอโพธิ์ศรีจังหวัดมหาสารคาม
ได้ไหมพี่ปามได้ไหม
เอาคือว่ามีคนกิน
แต่วันนี้เรา
คือว่ามีคนกินมา
ทีมโดยผู้ใหญ่บ้าน
กำลังกินแล้วพ่อมาพอดี
แกงเลิงจานน้ำบ่เคยขาดสักวัน แต่ทำ
ได้ไหม
ใจต่อกัน
แซ่บ
ปาล์มเป่าได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
แซ่บบ่ล่ะ
ฝากแม่ไม่ฝากแม่
ได้ไหมพี่ปาล์มได้ไหม
แซ่บ
โอ้ยเขาถามเสียงเขาไม่ได้ถามแล้วกิน มาศูนย์แถวบัดนี้
อ๋อ
ได้ไงพี่ปาล์มได้ไหม
อันนี้ปอ เอ้ย อันนี้เปา
เอาก็ถามปาล์มเฮ้ยจะมาโยงเป่า
เสียงมวนจ้ะ
โค้ชมาจากรายการหมอหมอลำ
มาเราไอดอลแล้วเนี่ย
คนยังโคตรบ่หูเรื่องอหย่าง
คนเรื่องอะไรคนออกอย่างเดียว
รอยคนออกอย่างเดียว
แล้วก็ได้ไล่นะพ่อได้เป็นคนไล่
นั่นพี่เบิงอยู่เด้อรายการสดนั่น
พ่อเลยเป็นคนบอกว่าให้ลาเอาผู้นั้นออกผู้นี้ออกพ่ออย่ามาบอกอย่ามาโทษลาผู้เดียว
ทีมพ่อโจ สีแดงแหม
พ่อพ่อคนอะไรผู้นั้นผู้นี้
เป็นนั่นพ่อพ่อเป็นคนเหลือกลาเป็นแค่ไปเบิ่งซื่อ
เราแค่ประกาศชื่อเปล่า
การไล่กันเขาไล่กันเขาโอ้ยทั่วลงพ่ออีกเลย
มันเป็นระบบรายการนะฮะ
เอาใช่หลั
เกมก็คือเกม
ผู้ใดเอาเขียง
อันนี้นี่ชีวิตจริงนี่ลูกอยู่ตรงนี้เนี่ย
เออ
เอาคือว่าไปหมารับไอดอล
เขียงอยู่ไหน
เป็น
ข่อยคือบ่เกิดว่าหน้าต่างสิว่า
นาน
นี่เด้อเบิ่งแค่ไหน
เอาผู้ใดเอาเขียงล่ะ
โอ้
โอ้ยว่ามันอือตกรถ
ได้ใช่บ่
พ่อเลยเนาะนี่อะไรแล้วเพื่อนชวนบ่
แม่น
มาหอดกับพอเนื้อสดครับ
พอแล้ว
มาเป็นรถแพง
ใช่ใช่
จากจาก
ทันบ่มามื้อนี้มื้ออื่นมื้อ
แต่ว่าตับเพิ่งกิน
บอบังคับบอบังคับมามือนี้เลยต้องมามือนี้
คันเพิ่นเบิ่งคลิปเรามีหน่อยเดียวนะ
มีแสดงสิอีกอะมาอีกเดี๋ยวเอาอีกสองคนเดี๋ยวได้อยู่
คอยดิวคอยดิวงานตอนตีสองนอนกับว่ารับตื่นเต้นหลายเพิ่นว่าจันว่าสันเฮ็ดโตกับบ่ถึงสิได้มาพอโคตรโจ
การได้หมดเลย
สรุปรับไปเนี่ย
รับกันมือขึ้นแล้ว
โอ้
รับแต่เมื่อคืนแล้วคันบ่รับบ่พามาเนี่ยเห็นบ่
โอ้ดีใจกับน้องปรามเนาะ
น้องปาล์มครับ
ครับ
อิทธิชัย
น้องปาล์มเป็นคนจังหวัด
อิทธิใจ
ครับ
เพชรบ้านแพง ใส่นามสกุลเมธา
โอ้ยคิดว่าผู้จัดการมาเดียวนี่เนาะ
ซ้อมเลยวะเนี่ยเซิงเวทีซ้อมเลย
คือน้ำมาเดียว
ไปซ้อมเลย
แม่
ฉากหนึ่งกับบุ้งอิง
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นขึ้นฉากหนึ่งกับหนูเลย
ฉากหนึ่งฉากหนึ่งนั่งต้องกินแก้วหน้าม้านะปีเนี้ยน่ะ
หาอะไรพ้นออกอีกแล้วเนี่ยก็ได้
นั่นเออเป็นแก้วหน้าม้าเด้อก็เป็นแก้วหน้าม้าลูก
นี่จะได้บ่ไว้กระโดดเนี่ย
เอาพ่อเอกอะไรเว้ย
ฮะ
ซอยจูพ่อเอกโอ้ยจังสันเนี่ยไม่โอ้ยขี้รอดอยู่ไหมมามามากินซอยจูแต่ดอกโอ้ยกินซอยจูกับปลาเงิน
พ่อเอกเขาไม่เรื่องบอกกันอยู่ได้พ่อเอก
พอซอยจูพอดี
ตอนนี้กำลังสิรุ่นเลขพอดีนี่ใบายสามนี่
นี่
ฮะ
ใบายสาม
ก็ท่านบอกเขาเจ้าเขาซ้อมก็สิรุ่นเลข
บ่ได้
โครงการพันล้าน
เราไปเสียบซอยจูอยู่อันญี่ปุ่นอยู่ตัวพ่อเอก
ปั๊บไปไกลไปก็กินซอยจูตีอุ้งอิง
นี่เลย
เขาอันนั้นเขาเป็นซาซิมิหรือเปล่าพ่อ
ของคนไทยเห็น
อ๋อคนไทยเห็ด
เขามีงัวอยู่สั่ง
นี่
มีคือกัน
เนี่ยเขาดีก็ว่าเขาอีก
เรื่องว่าเขาเสียบเลย
ดีดิรู้ก็เลย
ไม่งัวเขาลองว่างัวญี่ปุ่นคลองอะไรอุ้งอิง
มีหูต่างสองหู
ไม่เขาร้องไงงัววัวญี่ปุ่นเขาร้องไง
ฮะ
งัวญี่ปุ่นห้องใด
ของเลยเด้อชูจีชูจี
โอ้ยซูจิซูชิซูชิแทบช็อกไม่คิดว่าอุ๋งอิงจะกล้ากินอะไรอย่างนี้
ลมบอยบอยแดดอ่อนๆก่อนตะวันตกดิน
ฟอนกับงาม
เราเคยเป็นดินเนอร์ด้วยกันสองคน
ลูกแม่เปาอีกแล้ว
แต่วันนี้
เขาบอกถ้าฝุ่นเอาเข้า
ลูกแม่เปาอีกแล้ว
น้ำตาหล่นบนแก่งเห็นเขาก็ออดกัน เคยสัมพันธ์แต่วันนี้เราไร้ค่า หมดราคาในสายตาเจ้านั้น แกงเลิงจานน้ำบอกให้ขาดสักวัน แต่ทำไมเธอแรงน้ำใจต่อกัน ตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสารคาม
พ่อลามี่นักร้องสิมาสมัครอีกคน
พ่อเอกพ่อเอกเราเรารักเลยไปสาธิตสาธิต
แล้วมีเสียงเด้อพอเด้ออีกนะ
เออ
เซ็กซ่าเซ็กซ่า
แม่นเพิ่น
เสียงตาคนเนี้ย
เพิ่นสอบอย่างน้อยก็เดี๋ยวสิพาพอไปเช็คซาวเด้อ
เออ
อายเอาขึ้นเป็นรองเทสทั้งหาดในแบงนะ
ได้
มันก็สิโยนกวดขึ้นไว้ทีหลายอยู่นั่นนะ
สิ่งที่
ไม่ครับเรืออยู่ตัวนี้.